สวัสดีครับวันนี้น้องเกียวมาเล่นที่หมู่บ้านคุณพ่อนะครับตอนนี้บ้านเราอยู่ที่รังสิตนะครับน้องเกียวก็มาเล่นด้วยวันนี้น้องเกียวมาในหมวกอะไรหมวกมีเขาบนหัวแล้วก็อะไรรองเท้าอะไร ประเทศอะไร ญี่
นี่
ปุ่น ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นรองเท้าญี่ปุ่น นิ่มไหมครับ นิ่มไหม จับดูสินิ่มไหม ป๊า
จับพร้อมจับอีหลี
บ จับความ รองเท้าพ่อก็ญี่ปุ่นนะนี่กิโมโนเห็นไหมนี่ รองเท้ากิโมโน เห็นหนาปะ
เห็น
หมวกบางหนาปะ
เห็น
หมวกบางหน้าไหมเอ่ย มะยางเล่นพี่น้องเดินเล่นหน้าหมู่บ้านนะครับวันนี้ น้องโตเกียวกับพ่อบิ๊ก เดินเล่นในหมู่บ้าน แดดกำลังร่ม ลมกำลังตก แดดร่มลมตก ไหนดูซิเดี๋ยวลองทำใหม่สิ เฮ้ยเสียงอะไรนะ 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 <laughs> คนอย่างนี้เขาว่ะ
ไม่เสียงเลยรถอ่ะ
อะไรอ่ะรถใครอ่ะ รถหนูไหม
เสียงเลยรถอ่ะ
พูนเสียงคันพูน
เสียงอะไรอยู่รถนะ
เสียงอันนั้นคันนู้น
งง
อันนี้ใช่เสียงคันนี้ไหม ใช่ไหม
เสียงฟ้า
โอ้เสียงฟ้าร้องดังอะไร อืม อืม ฟ้าเสียงดังอืม
ไม่
อันนี้อันนี้อะไรอะไรอันนี้อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรเขาเหรอ อัมโบเหรอ
ไม่เอา
อ้
ไม่ไม่เอา
อ้
ไม่
เดินเดินชม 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 ถ้าจะวิ่งลัดกลวยแล้วนะ ตะเกียบอย่างนี้ตะเกียบ เอาไปไหนหันไปเนี่ยเออเออเออ
ช่องเมย ช่องเมย
เอาพ่อนั่งด้วยพ่อด้วย พ่อนั่งตรงนี้ โอเคถ่ายรูปกันรอเลยหนึ่งช่องช่ำ เอฟ ซี มอง เอฟ ซี ก่อน พี่เกียวมอง เอฟ ซี ก่อนลูก ใครมา นั่งอย่างนี้เอานั่งอย่างนี้ นัดหมูเด้ง หมูเด้งมาทำไมอ่ะ พี่นายตะอยู่กับใครวันนี้
กับพ่อ
เอา นายตะอยู่กับใครนายตะอยู่ไหน
กับแม่
พี่เกียวอยู่กับใคร
กับพ่อ
พ่อหล่อไหม พ่อชื่ออะไรพ่อ
พ่อบิ๊ก
โอเคโอ้ยโตเกียวจำได้ไงเนี่ยใคร ใครบอกโตเกียวทำไมถึงจำได้เนี่ยพ่อบิ๊กว่าสั้น พ่อบิ๊กคนไหนเนี่ยคนนี้เหรอหรือคนนั้น คนไหนคือพ่อบิ๊ก คนไหนคนนี้ ตรงนี้ ตรงนี้
โอเค
<laughs> ลุกขึ้นยังร้อนตูดไหมน่ะ ฮึบไป คนหน่อย
ไม่เสียงอะไรรู้อ่ะ
เสียงฟ้าร้อง ฮ่า พัม
มันเป็นเสียงอะไรหนูไม่ดี
ไปดูไหม
ไปดู
ไปดูไหมครับ ไปไหมครับ ไปเลย นำไปเลย ค่อยๆไปเลย ไปดูเสี้ยนมีอะไร
มันมีของเล่นมาเอาก็มา
อืม
แล้วมีของเล่น
อืม
มันมีของเล่น
อืม
มันมี มันมีของเล่น
อืมอยู่ไหนล่ะของเล่นเจ้าน่ะ
มันหนูหนู มันหนูหนู
ไหนของเล่นอยู่ไหน
มันหนูรถเลย
ไม่เห็นมีเลย
ไม่เห็นมีอะไรหรอก
ตรงไหนล่ะ
ตรงไหนล่ะ
ไม่มี
มันมี เสียงอะไร
ไม่มีหมดแล้วไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
มันมีของเล่นเลย
ไม่มีเลยจับมือหน่อยเร็ว
มัน
ขอจับมือหน่อย
ต้องมีของเล่นวะ
ที่ไหน
มันไม่ตรง
สวัสดีครับ
เล่นนั่งวะ เสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถคันนั้นน่ะขาวๆนั่นน่ะ ตารถน่ะ
เขาตั้งก่อน
นั่งอีกแล้ว พญานาง โอ้ย นั่งด้วยหน่อย
ได้
มีอะไรกัดดากวิ่งอยู่นี่นะ
ได้ปะนะเงิน
เรานั่งด้วยหน่อยได้ไหม ได้ไหมครับ เหม็นท่อป่ะนี่ มันโอ้ยเหม็น เหม็นบ่ เหม็นบ่ปะ ปะนี่ปะ ลุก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  แล้วเหม็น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  ฮะ เหม็นท่อ เกือบนิ่มไหมเกือบนะ เกือบตั้งแต่ไปญี่ปุ่นล่าสุดที่ไปเล่นหิมะนะ
อืม
ไปเล่นหิมะ
มันไปอีกรอบนึงอีกจำได้เลยนี่
จำได้แล้ว จำหิมะได้แล้ว
หนูพูดเลย ไปดู
ป้าทุเรียนลอยของนี่นะ
หึ
กินทุเรียนอะไรวะครับพี่เรียนอะไร โอเคบ๊ายบายสิก่อนพี่เกียร์บ๊ายบาย